สวัสดีแฟนบอลหงส์แดงลิเวอร์พูลทางช่อง Sports Monday ทุกท่าน อัปเดตข่าวใหม่ลิเวอร์พูลประจำวันที่ 29 มิถุนายน 2566 โดยมีหัวข้อข่าวทั้งหมดดังนี้ ข่าวแรกในวันนี้ขอเริ่มต้นกันที่แฟนหงส์อย่างเซ็งแมนซิตี้พร้อมปาดหน้าลิเวอร์พูลคว้าตัวกาบี้เวก้าไปร่วมทัพ สโมสรลิเวอร์พูลทีมดังแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษกำลังจะได้รับข่าวร้ายในดีลการย้ายทีมของกาบี้เวก้านักเตะที่ทีมของพวกเรานั้นกำลังให้ความสนใจเป็นอย่างมาก แต่ก็ดูเหมือนว่าในตอนนี้สถานการณ์การย้ายทีมของนักเตะรายนี้เข้าสู่สโมสรลิเวอร์พูลนั้นอาจจะไม่ใช่เรื่องง่ายอีกต่อไปแล้ว หลังมีรายงานข่าวล่าสุดออกมาว่าในตอนนี้ทางด้านของสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลล่าสุดนั้นได้ทำการโดดร่วมวงไล่ล่าตัวกองกลางทีมชาติสเปนรายนี้แข่งกับทางด้านของสโมสรลิเวอร์พูลของพวกเราไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยตามรายงานข่าวล่าสุดจากทางด้านของฟาบริซิโอ โรมาโนสายข่าวด้านการย้ายทีมชื่อดังและมีความน่าเชื่อถือก็ได้ออกมาให้ข่าวว่าในตอนนี้ทางด้านของสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้นั้นได้เปลี่ยนเป้าหมายการย้ายทีมของนักเตะกองกลางที่พวกเขาต้องการเสริมทัพในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ หลังจากที่เมื่อวานนี้สโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้นั้นตกเป็นข่าวว่าทีมของพวกเขานั้นได้ถอนตัวออกมาจากดีลการย้ายทีมของดิแคนไลท์สตาร์กองกลางจากสโมสรเวสต์แฮมมาหมาดๆไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยในตอนนี้เป้าหมายการย้ายทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอลากุนซือสมองเพชรจากสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้นั้นยืนยันว่าตัวของเขานั้นต้องการกาบี้เวก้ากองกลางในวัย 21 ปีจากสโมสรเซลตาบิโกทีมดังในลีกลาลิกาสเปนรายนี้เข้าสู่ทีมให้ได้ในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ และในตอนนี้ทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้นั้นก็ยืนยันแล้วว่าทีมของพวกเขานั้นพร้อมที่จะจ่ายค่าฉีกสัญญาจำนวน 40 ล้านยูโรให้ตามที่ทางเซลตาบิโก้นั้นต้องการอีกด้วย แน่นอนว่าสำหรับสโมสรลิเวอร์พูลของพวกเรานั้นถือได้ว่าเป็นการส่งผลกระทบที่หนักหน่วงจริงๆ เพราะกาบี้เวก้านั้นเป็นนักเตะที่ทางเจอร์เก้น คล็อปต้องการอยากได้ตัวมาร่วมทีมเป็นอย่างมากและได้เปิดไฟเขียวให้ทีมงานเจรจาของเขานั้นดำเนินการไล่ล่าตัวนักเตะรายนี้เข้าสู่ถิ่นแอนฟิลด์ให้ได้แล้วอีกด้วย และจากการที่ในตอนนี้ทางด้านของสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้นั้นได้โดดเข้าร่วมวงไล่ล่าตัวนักเตะรายนี้แข่งกับทางสโมสรลิเวอร์พูลของพวกเราเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งนั่นก็มีโอกาสสูงเป็นอย่างมากเลยนะฮะที่ทีมหงส์แดงของพวกเรานั้นอาจจะถูกทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้ปาดหน้าคว้าตัวนักเตะรายนี้ไปครอบครองก็มีความเป็นไปได้ที่สูงเลยทีเดียว ลิเวอร์พูลหัวจะปวด มานูโกเน่ได้รับบาดเจ็บหนักจากเกมทีมชาติส่อเดี้ยงยาว และลิเวอร์พูลอาจเลิกสนใจและถอนตัวออกมาจากดีลนี้ในทันที สโมสรลิเวอร์พูลทีมดังแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่ดูเหมือนว่าในตอนนี้ทีมของพวกเขานั้นกำลังจะได้รับอีกหนึ่งข่าวร้ายภายในวันเดียวกัน ต่อจากข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้พร้อมปาดหน้าคว้าตัวกาบี้เวก้าไปร่วมทัพนะครับ โดยเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานั้นได้มีข่าวช็อกออกมาว่า ในตอนนี้ทางด้านของนักเตะอย่างมานูโกเน่ที่กำลังตกเป็นเป้าหมายความสนใจจากสโมสรลิเวอร์พูลนั้น ได้รับบาดเจ็บหนักจากเกมทีมชาติเข้าเสียแล้ว และมีโอกาสสูงมากที่นักเตะรายนี้อาจจะต้องพักรักษาตัวยาวตลอดช่วงซัมเมอร์นี้ จนทำให้ดีลการย้ายทีมของเขากับสโมสรลิเวอร์พูลนั้นไม่สามารถเกิดขึ้นได้ เพราะตัวของนักเตะรายนี้ไม่สามารถตรวจร่างกายให้ผ่านได้นั่นเอง โดยมานูโกเน่นั้นได้รับบาดเจ็บหนักบริเวณหัวเข่า และต้องถูกเปลี่ยนตัวออกจากเกมในทันทีในนาทีที่ 18 ของเกมการแข่งขัน ในศึกฟุตบอลยูโร U21 ปี ที่ทีมชาติฝรั่งเศสของเขานั้น สามารถเอาชนะทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์ไปได้ 4-1 เมื่อช่วงค่ำคืนที่ผ่านมา พร้อมการันตีการผ่านเข้าไปเล่นในรอบถัดไปได้เป็นที่แน่นอนแล้ว โดยหลังจากที่เกมการแข่งขันในนัดนี้จบลงไปแล้วนั้น ปรากฏว่าได้มีภาพของมานูโกเน่ที่เดินออกนอกสนามในสภาพที่ตัวของเขานั้นต้องเข้าเฝือกอ่อนรัดบริเวณหัวเข่า และต้องใช้ไม้ค้ำคอยช่วยพยุงตัวเอง และเดินออกนอกสนามไป โดยในตอนนี้ทางด้านของทีมชาติฝรั่งเศสนั้น ยังไม่มีการออกมาแถลงข่าวถึงอาการบาดเจ็บของมานูโกเน่ในครั้งนี้แต่อย่างใด โดยทางทีมชาตินั้นจำเป็นจะต้องรอทางทีมแพทย์ประเมินอาการบาดเจ็บของนักเตะรายนี้อย่างละเอียดอีกครั้ง ว่าตัวของเขานั้นจะมีอาการบาดเจ็บหนักหนาสาหัสมากแค่ไหน และด้วยเหตุผลนี้เองทำให้หลายฝ่ายเชื่อมั่นว่าโอกาสในการย้ายทีมของมานูโกเน่เข้าสู่สโมสรลิเวอร์พูลในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้นั้น อาจจะจบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพราะเมื่อนักเตะมีอาการบาดเจ็บขั้นรุนแรงนั้น จะทำให้ตัวของนักเตะรายนี้ไม่สามารถผ่านการตรวจสอบร่างกาย และไม่สามารถเซ็นสัญญาย้ายเป็นนักเตะใหม่ของสโมสรลิเวอร์พูลได้นั่นเอง ดังนั้นโอกาสในการย้ายทีมของมานูโกเน่เข้าสู่สโมสรลิเวอร์พูลนั้น คงจะต้องจบไปโดยปริยาย และต้องไปรอลุ้นกันใหม่ในช่วงฤดูกาลหน้านะครับ ด่วนลิเวอร์พูลมีลุ้นปิดดิวโดมินิกโซบอสไลเข้าสู่ทีมภายใน 48 ชั่วโมงนี้ อัปเดตข่าวใหญ่ประจำช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาเลยนะครับ เมื่อมีรายงานว่าสโมสรลิเวอร์พูลนั้นกำลังอยู่ในช่วงการเจรจาที่จริงจังในดีลการย้ายทีมของโดมินิกโซบอสไลกองกลางพรสวรรค์สูงจากสโมสรอาร์เบไลซิกทีมหลักในลีกบุนเดสลีกาเยอรมัน หลังมีคำยืนยันที่ชัดเจนออกมาว่าในตอนนี้ทางสโมสรลิเวอร์พูลนั้นกำลังอยู่ในช่วงเจรจาที่จริงจังกับเอเย่นต์ส่วนตัวของนักเตะรายนี้และมีโอกาสที่ดีที่จะได้ตัวนักเตะรายนี้เข้าสู่ทีมสูงมาก แต่ถึงอย่างนั้นทางสโมสรลิเวอร์พูลนั้นจำเป็นจะต้องทำงานเพื่อแข่งกับเวลา นั่นก็เพราะเงื่อนไขการปล่อยตัวพิเศษของโดมินิกโซบอสไลนั้นกำลังจะหมดลงภายในวันที่ 30 มิถุนายนนี้ หรือเรียกง่ายๆก็คือลิเวอร์พูลนั้นเหลือเวลาในการปิดดีลนักเตะรายนี้อีกเพียงแค่ 2 วันหรือเพียงแค่ 48 ชั่วโมงเท่านั้น โดยเมื่อวานนี้ได้มีรายงานข่าวที่ออกมาจากทางด้านของฟาบริซิโอ โรมาโนสายข่าวด้านการย้ายทีมชื่อดัง ก็ได้ออกมาโพสต์ทวิตเตอร์ล่าสุดเมื่อวานนี้โดยกล่าวว่าสโมสรลิเวอร์พูลนั้นมีเวลาอีกเพียงแค่ 2 วันเท่านั้น ในการปฏิบัติตามเงื่อนไขการปล่อยตัวของโดมินิกโซบอสไลออกจากทีมด้วยค่าตัวการย้ายทีมที่ 70 ล้านยูโรหรือ 61 ล้านปอนด์ก่อนที่ออปชั่นปล่อยตัวพิเศษนี้จะหมดอายุลงเมื่อสิ้นสุดเดือนมิถุนายนนี้ โดยทางด้านของโรมาโน่ก็ยืนยันว่าในตอนนี้ตัวแทนของสโมสรลิเวอร์พูลนั้นกำลังเจรจาการย้ายทีมอย่างจริงจังกับตัวแทนของโดมินิกโซบอสไลและทางด้านของสโมสรอาร์เบไลซิก และทางลิเวอร์พูลนั้นก็มีความตั้งใจเป็นอย่างมากที่จะปิดดีลการคว้าตัวกองกลางทีมชาติฮังการีรายนี้เข้าสู่ทีมให้ได้โดยเร็วที่สุด แต่ถึงอย่างนั้นก็ดูเหมือนว่าทางด้านของสโมสรอาร์เบไลซิกที่เพิ่งจะปล่อยตัวทางด้านของคริสโตเฟอร์ เอ็นคุนคูไปให้กับทางด้านของสโมสรเชลซีไปหมาดๆนั้นทำให้มีความเป็นไปได้สูงว่าทางสโมสรอาร์เบไลซิกนั้นอาจจะเรียกร้องค่าตัวในการย้ายทีมของโดมินิกโซบอสไลในจำนวนที่มากกว่าค่าฉีกสัญญาในครั้งนี้อีกด้วย ทางด้านของเดวิดออสตินสายข่าวที่มีความน่าเชื่อถือแบบสุดๆจาก The Athletic ก็ได้ออกมาให้ข่าวในทำนองเดียวกับทางด้านของฟาบริซิโอ โรมาโนโดยกล่าวว่า ในตอนนี้สโมสรลิเวอร์พูลนั้นกำลังสำรวจความเป็นไปได้ในการคว้าตัวโดมินิกโซบอสไลเข้าสู่ถิ่นแอนฟิลด์ในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ และตอนนี้การเจรจาของทั้งสองฝ่ายนั้นก็กำลังดำเนินไปในทิศทางที่เป็นบวกเป็นอย่างมาก และมีโอกาสสูงที่ลิเวอร์พูลนั้นจะสามารถปิดดีลนักเตะรายนี้ได้ทันก่อนสิ้นเดือนนี้ และที่สำคัญก็คือในตอนนี้ดูเหมือนว่าทางด้านของโดมินิกโซบอสไลนั้นก็มีความต้องการที่อยากจะย้ายมาค้าแข้งในถิ่นแอนฟิลด์กับสโมสรลิเวอร์พูลด้วยเช่นเดียวกัน แต่ถึงอย่างนั้นก็มีรายงานว่าทางสโมสรลิเวอร์พูลนั้นไม่มีความเต็มใจที่จะต้องการจ่ายค่าตัวของโดมินิกโซบอสไลที่ตั้งเอาไว้สูงถึง 61 ล้านปอนด์แต่อย่างใด และทางลิเวอร์พูลนั้นก็กำลังเตรียมที่จะใช้แผนการต่อรองราคานักเตะรายนี้ให้ถูกลงมาให้ได้มากที่สุด แต่ก็ดูเหมือนว่าทางสโมสรอาร์เบไลป์ซิกนั้นจะไม่เล่นด้วยกับการกระทำของลิเวอร์พูลในครั้งนี้ พร้อมทั้งยืนยันว่าค่าตัวในการย้ายทีมของโดมินิกโซบอสไลนั้นจะต้องอยู่ที่ 61 ล้านปอนด์เท่านั้น ดังนั้นในตอนนี้สโมสรลิเวอร์พูลของพวกเราจึงเหลือเพียงทางเลือกเดียวเท่านั้นก็คือ ต้องยอมจ่ายค่าตัวในจำนวนดังกล่าวตามที่ทางอาร์เบไลป์ซิกนั้นต้องการ หรือว่าจะยอมถอยออกมาจากดีลนี้ เพราะมองว่าเป็นราคาค่าตัวที่แพงจนเกินไป และทำให้ถูกมองว่าลิเวอร์พูลนั้นเป็นทีมที่ไม่กล้าสู้ค่าตัวนักเตะรายนี้นั่นเองนะครับ แนทฟิลิปใกล้ได้ทีมใหม่ หลังลีดยูไนเต็ดพร้อมยื่นข้อเสนอ 10 ล้านปอนด์ให้กับลิเวอร์พูลพิจารณาในเร็วๆนี้ อัปเดตข่าวการขายนักเตะออกจากสโมสรลิเวอร์พูลกันบ้างนะครับ หลังจากที่ก่อนหน้านี้ทีมของเรานั้นมีแต่ข่าวสนใจว่าจะซื้อตัวนักเตะใหม่เข้าสู่ทีม โดยล่าสุดได้มีรายงานว่าทางด้านของสโมสรลีดยูไนเต็ดทีมที่เพิ่งร่วงตกชั้นลงไปเล่นในลีกเดอะแชมเปี้ยนชิพฤดูกาลล่าสุดนั้น ตกเป็นข่าวว่าทีมของพวกเขานั้นกำลังมีแผนที่จะคว้าตัวแนทฟิลิปกองหลังจอมโขกในวัย 26 ปีของสโมสรลิเวอร์พูลไปร่วมทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ โดยทีมยูงทองลีดยูไนเต็ดนั้นพร้อมที่จะยื่นข้อเสนอจำนวน 10 ล้านปอนด์เพื่อคว้าตัวกองหลังจอมอาภัพรายนี้ไปร่วมทีมในทันทีเมื่อตลาดหน้าร้อนเปิดทำการ และในตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าทางด้านของแนทฟิลิปนั้นก็พร้อมที่จะย้ายออกจากลิเวอร์พูลไปค้าแข้งกับสโมสรลีดยูไนเต็ดด้วยเช่นเดียวกัน โดยที่ผ่านมานั้นถือได้ว่าแนทฟิลิปนั้นเป็นนักเตะกองหลังส่วนเกินของลิเวอร์พูลอย่างแท้จริง เพราะต่อให้ทีมหงส์แดงลิเวอร์พูลจะมีผู้เล่นได้รับบาดเจ็บหลายรายหรือมีผู้เล่นฟอร์มตกมากแค่ไหน แต่ตัวของแนทฟิลิปนั้นก็ไม่เคยได้รับโอกาสจากเจอร์เก้นคล็อปในการถูกส่งลงสนามในพรีเมียร์ลีกเลยแม้แต่นาทีเดียว ซึ่งนั่นทำให้เห็นได้ว่าแนทฟิลิปนั้นไม่ได้เป็นที่ต้องการของเจอร์เก้นคล็อปมาเป็นเวลานานแล้ว ดังนั้นจึงเชื่อได้ว่าแนทฟิลิปนั้นกำลังเตรียมที่จะอำลาสโมสรลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์นี้อย่างแน่นอน และตัวของเขานั้นก็จะกลายเป็นนักเตะลิเวอร์พูลในทีมชุดใหญ่รายแรกที่ย้ายออกจากทีมไปแล้วลิเวอร์พูลได้รับเงินค่าตัวจากการขายนักเตะรายนี้ออกจากทีม แต่ถึงอย่างนั้นก็ต้องมาลุ้นด้วยว่าทางสโมสรลิเวอร์พูลของพวกเรานั้นจะสามารถขายแนทฟิลิปออกจากทีมไปได้ราคาที่เท่าไหร่ และตัวของเขานั้นจะได้ย้ายซบสโมสรลีดยูไนเต็ดตามที่ตั้งใจเอาไว้หรือไม่ Sport Monday อัปเดตข่าวใหม่สโมสรลิเวอร์พูลสดใหม่ทุกวัน ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ